พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ สกินแน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะรวมถึงการแจกโค้ดด้วยนะครับโค้ดนี้สามารถลุ้นรับสกินได้ฟรีๆถาวรนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมแจกสกิน Ultimate ฟรีๆนะครับวันนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวันนั้นถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงบ่ายๆนะทุกคนเพราะว่าเออแบบทำงานที่บ้านเยอะนะครับผมนะไม่ค่อยมีเวลาอัดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเค ทุกคนก็ใครเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามกันยังไม่ได้กดไลค์กันนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับโค้ดนี้นะครับผมจะใส่ไว้ในคลิปนะครับแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจะใส่ตอนไหนนั่นเองนะครับนะใครอยากได้ก็ต้องดูที่จบหรือว่าลองกกดูได้นะครับใครโชคดีอาจจะเจอนะครับโค้ดนี้ก็มีจำกัดนะทุกคนก็สามารถใส่ได้หนึ่งคนเอ่อต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับนะก็สามารถลุ้นสกินได้มี legend นะครับนะ epic อะไรพวกนี้ทุกคนมีทั้งหมดสี่สกินนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ลองใส่ดูกันได้นะครับช่วงนี้จะมีแจกโค้ดทุกคลิปนะครับผมนะเพราะยังมีโค้ดเหลือเยอะเลยนะทุกคนโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆกันแล้วกันนะครับผมนะก็มาเริ่มที่กิจกรรมแรกก่อนเลยนะครับมีคนน้องเขาถามมาเนาะว่าตอนนี้นะครับผมนะในเออเขาเรียกไงในลอตเตอรี่วงแหวนนะทุกคนมันมีวงแหวน Warrior Pass ตรงนี้นั่นเองนะครับนะเพื่อนๆถามมาว่าคุ้มหรือเปล่านั่นเองนะครับนะเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมอ่ะลองคอมเมนต์กันก่อนนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับนะผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่าละพาร์ทตรงเนี้ยทุกคนเออมันเปิดขายนะครับในในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมก็คือขั้นต่ำนะครับและถ้าเกิดสมมติวงแหวนเนี่ยคือมันสุ่มเนี่ยทุกคนถ้าเกิดสุ่มวันนี้คือต้องใช้ สองร้อยสิบ คูปองเลยทุกคนก็ผมมองว่า สองร้อยสิบ คูปองอ่ะไม่ออกแน่นอนนะครับต่อให้สุ่มดวงดียังไง ผมมองว่ามันยากมากๆแล้วกันนะครับที่มันจะออกนะแต่ที่สำคัญนะครับวันนะไอไอสกินตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้นะครับผมมองว่าต่อไปนะครับมันน่าจะมีเอามาขายที่มันถูกกว่านี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องรอกันนิดนึงนะครับผมนะผมมองว่าตัวนี้สุ่มไปมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ว่าผมก็มีโค้ดมาแจกนะครับนะสำหรับบางคนที่แบบอยากลองลุ้นอยากลองสุ่มนะครับโค้ดนี้ก็เป็นโค้ดเก่านะครับเป็นโค้ดคัมภีร์แหละคัมภีร์ขั้นสูงนะทุกคนเอามา ลองทดลองสุ่มกันได้นะครับเผื่อโชคดีจริงๆก็อาจจะได้นั่นเองนะครับผมนะก็โค้ดตรงนี้นะครับผมนะใครๆใส่แล้วก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยใส่ก็สามารถใส่ได้แน่นอนนะครับผมนะก็จะมาสุ่มฟรีแบบนี้เลยนะครับผมนี่ปรับดูสิเผื่อผลจะออกนะครับผมแต่จริงๆผมมีครบหมดแล้วแหละเพราะว่าผมซื้อวอลพาร์มานะครับโอเคไม่ได้ไปแน่ๆครับใครลองมาสุ่มแล้วหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับวันไหนฮีโร่ฟรีนะครับผมนะเมื่อวานนี้ที่ผมโพสต์ไปนี่นะครับก็มีคนใส่ให้ผมหมดแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรับก่อนนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะสำคัญนะมันน่าจะสามารถเอาไปทำอะไรได้นะทุกคน <laughs> ตรงนี้นะครับผมส่วนนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับผมนะนี่แล้วก็นี่นะครับเป็นตาเชิญฮีโร่ถาวรนะครับผมนะก็ดูซิได้อะไรนะครับผมนะก็จะมีฮีโร่ตามนี้เลยนะครับผมนะมีทั้งหมดห้าตัวนะทุกคนมียีน่านะครับผมนะลิเลน่าเตียวเซียนเซนิเทรียนะครับผมแล้วก็ดีแลกแล้วก็อารัมนะครับเอ้ยมีหกตัวทุกคนไม่ใช่ห้าตัวนะครับมีหกตัวมีตามนี้นะครับใครได้แล้วเลือกเออฮีโร่ตัวไหนไปบ้างก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับส่วนผมไม่มีทำไมไม่เป็นลูกแก้ววะทุกคน <laughs> ทำไมไม่มีลูกแก้วให้เลือกครับโหไม่สงสารคนที่มีแล้วเลยกดยืนยันไปโอเคเพชรหกสิบเก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมแจก skin Ultimate ฟรีๆดีกว่านะครับที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ทุกคนเจมส์เขาเพิ่งโพสต์มาหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองนะทุกคนเออก็เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ากิจกรรมมันทำยังไงและรับได้แบบไหนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Garena ROV Thailand แล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมนะครับวันนะวันครบรอบห้าปีนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือสุดพิเศษจากศิลปินนั่นเองนะครับแต่ก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่าเป็นศิลปินจากวงอะไรนะทุกคนเออใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้เตรียมโพยให้พร้อมนะครับไปด้วยกันนะครับผมนะ Idol ROV ครบรอบห้าปีนะครับแล้วเจอกันเร็วๆนี้แน่ๆนะครับใครรู้ว่าเป็นเออศิลปินวงไหนหรือยังไงนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับอันนี้คือผมเดาไม่ออกจริงๆนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็นี่นะครับผมนะคือกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับเพิ่งโพสมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองอยากได้ skin ไหนเราจัดให้นะครับกับกิจกรรมแฟนต้าฝาสีทองแลก skin นะทุกคนตรงนี้นะครับผมนะผมมองว่าเพื่อนๆบางคนนะครับผมนะน่าจะกินพวกแบบแฟนต้าหรืออะไรกันอยู่แล้วนะครับผมร่วมกิจกรรมง่ายๆเลยทุกคนเออไม่จำเป็นต้องใส่โค้ดนะครับก็แค่ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์แฟนต้าฝาสีทองรสชาติใดก็ได้นะครับผมสองนะครับผมนะโพสต์รูปลง Facebook ของตัวเองนะครับพร้อมติดแฮชแท็กนะครับแฟนต้า ROV นะครับฝาแล้วก็แฮชแท็กฝาสีทองแลก skin นะครับและตั้งโพสต์เป็นสาธารณะครับผมแล้วก็บอก skin ที่อยากได้ในแคปชั่นในรูปของตัวเองเนาะพร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ skin นี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ดูตอนนี้นะครับก็ไปเซเว่นหรือว่าไปร้านค้าใกล้บ้านก็ได้นะครับผมนะที่มีแฟนต้าฝาสีทองนะครับผมนะก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ลองร่วมสนุกกันได้นะครับเพื่อนๆอาจจะได้รับ skin ฟรีๆไปเลยนะครับผมนะก็สิบเหตุผลที่โดนใจถูกใจทีมงานนะครับรับ skin ที่ขอไปได้เลยนะครับผมนะกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกนั่นเองนะครับผมนะก็ประกาศรางวัลในวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะก็ของรางวัลจะถูกส่งนะครับถามว่า skin มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูคร่าวๆแล้วกันนะครับคือเยอะมากๆนะครับนี่เห็นปะหลายชื่อ skin นะครับโหเยอะมากเป็น skin ระดับ Ultimate นะทุกคนก็จะมีวูคองไวโอเลตนะครับไอริมาลอดคิวเลน คิกซี่ลอเลี้ยวลิเลียนาลาวิวเขามีหลาย skin นะทุกคนสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับไฮยาเตะนี่ไฮยาเตะผีตาโขนก็มีนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ทันเนาะหรือว่าจะเป็นไฮยาเตะแบบว่าที่คู่กับไอเลียเพื่อนๆจำได้ไหมที่เป็น skin คู่กันนะครับผมแล้วก็มีพวกนี่ซัมเมอร์ก็มีนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็คนน่าจะอยากได้ skin ของ Ultimate กันซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นตามนี้แล้วกันนะครับใครอยากได้นะครับผมนะก็รีบไปทำกิจกรรมนะทุกคนทำไม่ยากนะครับผมนะไปลองลุ้นได้นะครับคนกดไลค์น้อยนะทุกคนเอออาจจะมีคนร่วมสนุกน้อยนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในสิบคนนั้นก็ได้นะครับผมนะโอเคก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญโค้ดที่เราใส่ไปนะครับสามารถเอาไปลุ้น skin ได้อีกนะครับก็คือโค้ดใต้ฝาของแฟนต้านั่นเองนะครับแต่ใครนะครับวันที่ไม่อยากได้นะครับผมก็แจกโค้ดแฟนต้าไว้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็ดูในคลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะเป็นอันสุดท้ายที่อยากจะมาอัปเดตแล้วนะครับผมนะก็คือจะมาอัปเดตเอฟเฟกต์ skin ของ ดีแลกนั่นเองนะครับนะก็คือมีคนขอมาเลยนะครับว่าพี่รีวิวเอฟเฟกต์ skin ของ ดีแลกหน่อยเป็นยังไงนะครับคือตอนแรกผมก็อยากจะรีวิวทั้งสอง skin เลยนะครับผมนะก็คือมีน่าแล้วก็ดีแลกนะครับแต่ตอนนี้มันหลุดออกมาแค่ดีแลกเท่านั้นนะทุกคนเนื้ออารัมก็ยังไม่มีนะครับผมนะก็ดูแค่ดีแลกไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าอันอื่นมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เนาะคือ skin นี้นะครับผมในที่ผมตั้งโพสไว้นั่นเองนะครับคือเหมือนการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับผมนะก็คือตัวละครกิลเตโซโลนั่นเองนะครับผมนะที่จริงมันก็ไม่ได้เหมือนเราทุกคนโอเคแต่ผมมองว่าแบบภาพรวมหรือว่ามองผ่านๆนะทุกคนคือมันเหมือนมากๆนะครับผมนะใช่ไหมเพื่อนๆดูฉากเปิดตัวหรือว่ารูปโปรไฟล์ที่มันหลุดออกมาก็เป็นการแขนเหมือนกันแล้วแบบรูปร่างลักษณะมันเหมือนกันนะครับใส่แว่นคือสีนี้เหมือนกันเลยนะครับนึกว่าถอดแบบออกเลยทุกคนทุกคนดูแว่นแล้วกันนะครับโอเคก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูพวกเอฟเฟกต์ skin ของเออดีแลกตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
I rule over all the magic there is.
And how careless we
Get out of my way!
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, keep myself on track, keep my head up.
โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนดูหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าลงค่อนข้างที่จะผิดเวลากันนิดนึงนะครับผมแต่ว่าใครเข้ามารับชมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับโอเค กิจกรรมนี้นะครับก็จะมาอัปเดตประมาณนี้เนาะก็ใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันให้ผมชื่นใจกันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป เราก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me focus on yourself first.